สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุข ทุกท่านครับ
ทำภาพนิ่งให้เป็นวิดีโออวยพรปีใหม่นี้ หรือทุกๆเทศกาลแบบง่ายๆ ฟรีๆครับ ภาพนิ่งแต่ทำให้พูดได้นะครับ เราอาจจะ ใช้รูปของเพื่อนหรือรูปของเราเองก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เอาใน Facebook เนี่ยสมมุติว่าเอารูปภาพเพื่อน หรือรูปภาพเรานะครับ ตอนนี้ผมจะใช้รูปภาพของผมเองนะครับ ใน Facebook กดให้ดูง่ายๆนะครับ กดเข้าไปในรูปภาพเรา กดคำว่าดูรูปโปรไฟล์นะครับ ข้างล่างเนี่ย กดมุมขวาบนสามจุด กดคำว่าบันทึกลงโทรศัพท์นะครับ ถ้าเอาของเพื่อนมาก็ แคปหน้าจอมาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ออกจากหน้านี้นะครับ เข้าไปใน Google นะครับ โทรศัพท์ทุกเครื่องมี Google อยู่แล้ว กดเข้าไปใน Google พิมพ์ภาษาอังกฤษสี่ตัว Q W E N เจอเว็บไซต์บนสุดกดเข้าไปเลยครับ มุมขวาบนเขาจะบอกให้ล็อกอินนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกอินเราก็ใช้งานได้นะครับ เช่นตัดแต่งภาพซ้ายสุดนี้นะครับ และนี้ก็ Image Generate ก็คือสร้างภาพด้วยตัวอักษรที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ แต่เราจะใช้อันนี้นะครับ Video Generate ซึ่งเห็นจางๆนะครับ เรา ทำไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ ให้ยืนยันตัวตนกดตรงไปคำว่า ล็อกอินมุมขวาบน ในที่นี้เราจะยืนยันตัวตนหรือล็อกอินด้วย Google นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Continue with Google กดเข้าไปเลยครับ ถึงหน้านี้ถ้าคุณมีหลายเมลคุณก็เลือกเอานะครับ ใช้เมลสำรองก็ได้นะครับ อ่าจะเห็นว่าแบบเขาบอกให้ติดตั้งแอปนะครับ ก็ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปก็ได้นะครับ ผมก็จะทำให้ดูโดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนะครับ เลื่อนมาจุดเดิม ทีนี้คำว่า Video Generation ใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ให้กดมุมซ้ายบนตรงสามขีดนะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนได้เลย อ่ะ ผมก็ จะทำภาพนิ่งที่ผมเอามาจาก Facebook เมื่อกี้เนี้ย เป็นภาพโปรไฟล์ของผมเองนะครับ กดเข้าไปตรง Video Generation ในนี้เขาจะบอกขนาดมานะครับ สัดส่วน สิบหกต่อเก้า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ กดบวก กด Upload Image กดรูปภาพและวิดีโอ จะเลือกรูปภาพเมื่อตะกี้นี้นะครับ อ่ะ เจอแล้วครับ โหลด Facebook มา กดในรูปภาพเลยก็ได้นะครับ กดคำว่าเลือกมุมขวาบน ทีนี้เขาให้เราพิมพ์แล้วนะครับ จะมีคำภาษาอังกฤษนะครับ ใต้รูปภาพ เมื่อกดเข้าไปก็ เราจะพิมพ์คำว่า สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ถ้าเราพิมพ์ยาวอาจจะผิดพลาดนะครับ แต่ผมจะลองพิมพ์ดู ก็จะลองดูนะครับ ผมก็สั่งว่าให้เขาพูดภาษาไทยนะครับ ว่าสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ก็ก็ยาวนะครับ อาจจะ เอ ไอ อาจจะพูดผิดพลาด ก็จะกดลูกศรที่ชี้ขึ้นนะครับ ทางด้านขวานี้นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งที่เราเขียนว่าให้เขาพูดภาษาไทยว่า สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ วิดีโอที่เขาสร้างให้นี่จะมีความยาวแค่ห้าวินาที ถ้าคำพูดที่เราสั่งมันเกิน วิดีโอก็จะเพี้ยนนะครับ ก็เราก็จะต้องมาแก้คำสั่งให้มันสั้นลง ในระหว่างนี้เป็นการรอนะครับ เว้น เอ ไอ ของ Alibaba ก็ ถ้าเขาพูดไทยจะพูดชัดมาก ข้อเสียก็คือช้าหน่อยนะครับ แต่ฟรีนะครับ เพียงแค่เรายืนยันตัวตนด้วย Google เท่านั้นครับ ถ้าจะให้สะดวกก็เขาแนะนำให้โหลดแอปก็โหลดนะครับ แต่บางเครื่องมันโหลดแอปไม่ได้ เพราะว่าเวอร์ชันของ Android ไม่ถึงนะครับ หมายความว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าอะใช้ใช้แอปไม่ได้ แต่สามารถที่จะใช้บนเว็บไซต์นี้ได้เลยอ้าวเรามาดูกันนะครับ ผมจะกดตรงจุดไข่ปลามุมขวาล่างสามจุดเลย เพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าการดูในเว็บไซต์เนี่ย มันดูผ่านคลาวด์ของเขานะครับ ก็ถ้าเน็ตอ่อนๆก็อาจจะมีปัญหา ดังนั้นผมจะโหลดลงเครื่องเลย กดสามจุดมุมขวาล่างนะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงสัญลักษณ์กำลังดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์อ่ะเราเข้าไปดู เข้าไปดูในแกลเลอรี่นะครับ ดูที่ว่าเขาทำออกมาเป็นไงบ้าง กดคำว่าวิดีโอ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ
ถ้าชอบเคล็ดลับแบบบ้านๆแล้วใช้ฟรี ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณกำลังใจครับ